ซื้อคันนี้กำไรไปแล้ว 300,000 ได้รถปีใหม่ไมล์น้อย และยังเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 บาท ฉายามินิคูเปอร์เมืองไทยวันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Suzuki Swift 1.2 ตัว GL Sport ปี 2019 คันนี้ได้เป็นสีน้ำเงินพาสเทล มาแบบสไตล์แบบว่าหวานแหวว ไฟเป็นแบบ multi-reflector เป็นหลอดซีนอน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้ได้รถเดิมๆใช้งานน้อย ภายในของคันนี้กว้างขวางนั่งสบายที่นั่งคนขับค่อนข้างใหญ่แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจับถนัดมือเกียร์แบบอัตโนมัติทรงสูง และที่สำคัญเลยคันนี้ไมล์แค่ 60,000 โลใช้งานน้อยมาก ใครที่มองหารถมือ 2 ราคาไม่เกิน 300,000 บอกเลยว่าคันนี้ลุงคิดว่าคุ้มแน่นอน เอกลักษณ์ของ Suzuki Swift เนี่ยไม่ว่าออกมากี่รุ่น ก็จะทำเป็นตัวรุ่น 5 ประตูแบบนี้เป็นแบบแฮชแบ็กด้านหลังมีที่เก็บของได้สัมภาระสามารถปรับเบาะการใช้งานได้ ใครที่ซื้อรถมือ 2 แล้วไม่มั่นใจอ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีรับประกันให้ไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมหากเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันปีใหม่ไมล์น้อยคันนี้อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 289,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 บาทเท่านั้นใครอยากเป็นเจ้าของรีบจับจองลุงโอ๊ตจัดให้